เด็กๆมาก็พากันเลือกห่วงยางนะ โอ้ยพี่คิตตันเลือกอะไรคะห่วงยางสีฟ้า น้องไดมอนด์เลือกห่วงยางสีเหลือง
Funny Kids
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับช่อง Funny Kids
Funny Kids
วันนี้พวกหนูพาแม่มาที่ไหนคะ
Funny Kids สระว่ายน้ำ
แม่ดูชุดแม่ก็เดาออกแล้วค่ะ พามาขึ้นสไปเดอร์แมนไม่ใช่
เย้
พาไปสระว่ายน้ำเหรอลูก ไหนไปดูซิ นี่นะคะ เด็กๆเห็นสระว่ายน้ำก็ตื่นเต้น alert เป็นพิเศษนะ อ้อนแม่มาสามวันแล้วเนี่ย โอ้โห เด็กๆมาก็พากันเลือกห่วงยางนะ โอ้ยพี่คิตตันเลือกอะไรคะห่วงยางสีฟ้า น้องไดมอนด์เลือกห่วงยางสีเหลืองส่วน
หนูลงได้ยังอ่ะ
น้องนิวตันเลือกห่วงยางสีเขียว อุ้ยเด็กๆไม่รอแม่เลยอะแม่ขอลองด้วยได้ไหมอะลองเอาเท้าแหย่ๆสิคะว่าเย็นไหมลูก ไม่เย็น ตูม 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 เย็นไหมคะ เย็นมาอะเลิกละเลิกละเย็นแล้วเราก็เลิกกัน ชอบไหมลูก
แม่ดูค่ะลงไปตรงนู้นได้ไหม
อะลองสิลอง
ไหนให้หน่อย
ทำไมคะ
มันเล็กไป
มันเล็กไปโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ตาลไปเปลี่ยนให้นะ เด็กๆคะเด็กๆฟังแม่นะ แม่ตาลน่ะ จะให้ว่ายน้ำมาหาแม่ ถ้าใครมาถึงคุณแม่ก่อนคนนั้นได้กินมาม่าต้มด้วยนะ แต่ว่าเด็กๆนะ จะวิ่งจะเดินจะดำจะเหาะอะไรก็ได้ ถ้าใครมาถึงคุณแม่ก่อนนะ ได้กินมาม่าต้มแน่ๆเลยอ่ะโอเค เริ่ม หนึ่งสองสามมาเร็ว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 อุ้ยพี่คิตันวิ่งมา <laughs> พี่คิตันโกงน้องใช่ไหม
ไม่ได้โกง
โกงหรือเปล่า
ไม่ได้โกงแม่บอกว่าทำอะไรก็ได้อะ
ทำยังไงก็ได้แล้วหนูทำยังไงมา
เดินค่ะ
ว่ายังไงครับลูก อ๋อไม่ได้ลืมก็น้องนิวตันบอกว่าน้องนิวตันไปไปหาของก่อนไง พี่คิตตันไปหาเจอสไลเดอร์แล้วนะมันเป็นสไลเดอร์อันเล็กๆระหว่างลงน้ำตูมน้ำกระจายเลยอะ น้องนิวตันก็ได้สไลเดอร์แล้วนะ ไม่จมน้ำนะเพราะว่าน้องอ่ะ มีฟองน้ำมีโฟมน้ำมาด้วย ว่ายังไงคะพี่ม่อน
อยากได้แบบนิวตัน
อยากได้แบบนิวตันก็ไปเปลี่ยนสิคะ
เอามาเลยเหรอ
เอามาเลยเอาไปเปลี่ยนด้วย นี่นี่ดูท่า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 นางไหนขอท่านางเงือกสวยๆท่านางเงือก แงบโอ้ยท่านางเงือกนางเงือกจมน้ำนางเงือกจมน้ำน้ำลึกนะแต่ว่าน้องๆอยากเล่นกันแต่ว่าก็จะมีพี่ไข่มุกคอยๆลากน้องเข้าขอบฝั่งเอาพี่ไข่มุกไปลากน้องเข้าขอบฝั่งลูก เอาไดมอนด์มาขึ้นมาขอบฝั่งเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว นี่นะ มันลึกนะลูกค่อยๆนะลูกนะ สนุกกันใหญ่เลยอ่ะ นี่นี่นี่ดูขึ้นมาขอบฝั่งแล้วมันลึก มากเลยนะเด็กๆนี่นะทยอยลากกันขึ้นมานะ สนุกไหมคะไปเล่นบ่อเด็กกันดีกว่าไปไม่ต้องมีพี่ไข่มุกคอยช่วยไง จะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไงเอาไหมคะ โอ้โหพี่ม่อนคะพี่ม่อน ดูพี่ม่อนนะพยายามว่ายน้ำนะดูนะช่วยเหลือกันช่วยเหลือกันเอาลากเข้าฝั่งเร็วลากเข้าฝั่งมา ไหนหนูทำอะไรคะอ๋อพี่คิดตันหัดดำน้ำพี่คิดตันลองว่ายท่าสวยดิ ว่ายท่าสวยอ่ะเอาท่าสวยอ่ะไม่จมไม่จมไม่จมเลยว่ายท่าสวยให้แม่ดูสักท่าหนึ่ง อันหนึ่งสองสามฮึบ ท่าสวย อันนี้ท่าสวยที่ไหนเนี่ยท่าจมน้ำชัดๆอ้าวใช่สิคะมันน้ำลึกมากเลยเราไปเล่นสระเด็กกันไหม เด็กๆมาเล่นน้ำทุกครั้งนะคะก็ต้องมีผู้ปกครองมาคอยดูแลนะคะเพราะว่าสระว่ายน้ำบางที่นะคะก็จะมีความลึกในระดับที่ผู้ใหญ่เล่นแต่บางทีเด็กอ่านหนังสือไม่ออกก็ต้องมีแม่มาคอยคุมนะแม่ก็เตรียมชุดพร้อม standby เผื่อน้องจมน้ำกระโดดลงไปช่วยเลยดูนั่นดูนั่นเอาเจ้าเต่าขี่เจ้าเต่าไปขี่ตะภาพน้ำดีกว่านู่นนู่นดูเขาขี่ตะภาพน้ำโอ้ยพี่ไข่มุกพี่ไข่มุกแย่แล้วพี่ไข่มุกก็แย่แล้ว สนุกมากเลยอ่ะน้องหิวแล้วนะน้องหิวใช่ไหมครับ นี่น้องหิวก็ต้องอ้าปากกว้างๆเติมพลังเติมน้ำมันเติมน้ำมัน มาพี่ม่อนค่ะ หิวหรือยังคะ หิวหรือยังคะ
หิวแล้ว
อันนี้คือตะภาพน้ำใช่ไหมลอยน้ำมาไกลไหมคะอ้าปากกว้างๆเงียบอ้ำโอ้ยไม่เอาไม่เอาลูกกินให้หมดก่อนค่ะกินให้หมดก่อนแล้วค่อยลงสระว่ายน้ำนะคะ กระโดดวิ่งไปเตรียมท่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันทูที่ฮึบ เขาจะดำลงไปหาอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
อาจารย์ก็พูดว่าหนูหนูต้องจมน้ำ
ช่วยด้วยช่วยด้วยน้องนิวตันจมน้ำนี่คือสถานการณ์หลอกนะพี่ม่อนคะพี่พี่น้องนิวตันจมน้ำมาช่วยด้วยเร็วพายเรือมาช่วยเร็ว <laughs> เขาช่วยกันได้หรือยัง นั่นดูมีเด็กเกาะขอบรั้วดูน้องจมน้ำนะไม่ข้ามมาช่วยน้องด้วยนะแถมยังยิ้มสมน้ำหน้าน้องด้วยอ่ะ เด็กๆคะเด็กๆคะแม่ตาลต้องขอปิดคลิปนี้ไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
ไล ค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย น่ารักมากเลยอ่ะเล่นแล้วก็สนุกอะเนาะ
ใครบอกไม่เอาไม่เอาเพราะอะไรอ่ะไม่อยากเลิกใช่ไหม
พี่วอหนูปล่อยมือนะพี่วอหนูปล่อยห่วงยาง
แสดงว่าเขาจะนอนนี่ละมั้งนอนอยู่ในน้ำนี่ละกันแม่ตาลขับรถกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย ให้พี่หมู เป็นจระเข้ อ่ะ นี่นะพี่ไข่มุกนะเขาจะเป็นจระเข้ไล่จับน้องๆอ่ะพี่ไข่มุกพี่ไข่มุก
พี่มุกเป็นนะ
พี่ไข่มุกเป็นจระเข้นะ ต้องหนีพี่ไข่มุกนะคะ
พี่มุก
เอา one two three จระเข้ออกอาละวาดวาย น้องนิวตันไม่ยอมนะน้องนิวตันกำลังสู้กับจระเข้อยู่นะ
ชาละวันหรือเปล่า
ชาละวันชาละวันหนีน้อง ชาละวันหนีน้องอ่ะลูกชาละวันจับน้องสิ เอาอย่างนี้ให้น้องนิวตันเป็นชาละวันเป็นจระเข้ไล่จับทุกคนก็ได้อะ นี่นี่ชาละวันโดนจับไปแล้วนะโดนลากไปด้วย <laughs> ชาละวันอะไรอะโดนลากง่ายขนาดเนี้ย